ค่ะลออจันจากเรื่องลออจันนะคะ
ขวัญฤทัยจากเรื่องขวัญฤทัยค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันจ้าขวัญฤทัยจ้า
วันนี้เรามางานเลี้ยงค่ะ เป็นงานเลี้ยงท่านทูต
อืม
ซึ่งสะใภ้แต่ละคนเนี่ยที่ได้ตกแต่งอะไรกันเรียบร้อยแล้วเข้ามาเป็นสะใภ้ในบ้านจุฑาเทพเนี่ยก็ต้องมารับผิดชอบทำหน้าที่กันหน่อย
ใช่ ใช่
ค่ะ
แล้วก็เหมือนวันนี้เราก็มาให้กำลังใจสะใภ้ คนสุดท้อง
อ่าชีวัน
ใช่ว่าเขาเนี่ยจะเป็นหญิงสาวที่แบบ เพียบพร้อมหรือยัง
ใช่เขาต้องสู้นะ กว่าจะมาเป็นสะใภ้ในวันนี้ได้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันไม่ง่ายเลย
ใช
ต้องผ่านอุปสรรคความรักเยอะแยะมากมายนะคะก็ต้องเอาใจช่วยชีวันค่ะ
่ สำหรับลออจันนะคะก็มาในฐานะพี่ใหญ่นะคะเพราะว่า จากเรื่องเราเนี่ยผ่านเวลามาเรื่องเขาเนี่ยก็ประมาณ2ปีได้เนาะ
ใช่
ก็คือตัวลออจันเองก็มีลูกแล้ว
เอ้ยคุณมีลูกแล้วเหรอ
ใช่ใช่คือผ่านเวลาเรามีลูกแล้วกับคุณภูทะเนศเนาะ ก็ ในฐานะที่เป็นพี่ใหญ่ก็มาถ่ายทอดวิชาให้กับน้องซะหน่อยอะไรอย่าง
อ่า
นี้
ส่วนขวัญฤทัยเนี่ยก็ต้องมาแต่งงานเรื่องนี้นะคะก็เอาใจช่วยกันค่ะแล้วก็วันนี้เห็นลุคก็จะดูแตกต่างไปจากเรื่องตัวเองโดยสิ้นเชิงเลยเพราะว่า
ใช่ เหมือนกันเหมือนกัน
จริงเหรอ
ใช่เพราะว่าเรื่องลออจันก็ไม่ได้มีซีนที่แต่งตัว ชุดใหญ่ขนาดนี้
อ่าเราก็มาสวยกันเรื่องนี้นะคะ
ใช่
ห้าข้อในการที่จะมาเป็นสะใภ้บ้านนี้ต้องทำไงบ้างคะจีน่า
<laughs> ก็สำหรับ ลออจันที่อยากจะแนะนำให้ชีวันนะคะอย่างแรกเลยต้องเป็นคนที่เก่ง
อ่า
อ่าเป็นคนเก่ง เป็นคนที่อดทน
อ่า
<laughs> แล้วก็
ทั้งเก่งทั้งอดทนแล้วก็ต้องเป็นคนดีจิตใจดี
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วบ้านจุฑาเทพเนี่ยคือเขาก็เป็นคนดีกันทุกคน
อันนี้กัดฟันพูดไหม
ไม่อันนี้จริงใจ
อ๋อโอเคมีอะไรอีกอะ ห้าข้อ
ก็ประมาณนี้
อืม
ก็ต้องเก่งเป็นคนดีแล้วก็ต้องอดทนเพราะว่าคือแต่ละเรื่องเนี่ยเขาก็จะปูเรื่องมาว่าอุปสรรคในความรักครั้งนี้ของแต่ละคนเนี่ยคือมันมีอุปสรรคขวางกั้นที่แบบแน่นหนาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องอดทนแล้วก็ต้องเก่งนะคะ
ใช่